นายท่าน เจ้ามาทำอะไรที่นี่ แล้วป้าเสียอยู่ที่ไหน นายหญิงอยากนอนต่ออีกหน่อยหลังอาหารเช้าเจ้าค่ะ ข้าจึงออกมาเฝ้าอยู่ข้างนอก เอาละข้าจะไปดูนางหน่อย เจ้ารอข้าอยู่ที่นี่ เจ้าค่ะนายท่าน ข้ากลับมาลาบ้านเสีย เอ๊ะ พวกเจ้าทำอะไรกัน ท่านหญิง ท่านช่วยอธิบายเรื่องนี้ให้ศิษย์พี่กู้หานฟังได้หรือไม่ เจ้าอยากให้ข้าอธิบายหรือ อืมข้าเกรงว่าศิษย์พี่กู้หานจะเข้าใจผิด อีกอย่างมันจะดีกว่าถ้าท่านอธิบายเอง และข้าจะได้รู้ว่าเขาเห็นท่านสำคัญมากที่สุดอย่างที่ข่าวลือพูดหรือเปล่า ก็ได้ ตามที่ท่านต้องการเลย ก็ตามที่เจ้าเห็นนั่นแหละ ศิษย์น้องของท่านต้องการทดสอบว่าท่านเห็นคุณค่าของข้ามากแค่ไหน ทำไมเจ้าไม่แสดงให้เห็นล่ะ นางมองข้าออกได้ยังทะลุปลุกโปร่งเลย ข้าเข้าใจแล้ว เขาได้ทำอะไรกับเจ้างั้นเลย ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ กลอุบายเดิมๆ เขาแอบเข้ามาตอนที่ได้ยินเสียงของเจ้า และทำให้ข้าสะดุดล้มบนตัวเขา ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าอยากให้ข้าจัดการเขาอย่างไงล่ะ เนื่องจากเขาเป็นคนสร้างปัญหาขึ้นมา อืม เราสมควรเตะก้นเขา โดยไม่ต้องรักษาความมารยาทแล้วล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เออเออ เดี๋ยวก่อน ข้าอธิบายเรื่องนี้ได้นะ อ้า ฟิว นี่ถือเป็นความผิดพลาดที่โง่เขลามาก ข้าไม่เคยนึกเลยว่าตัวเองจะตกหลุมพรางของสาวเจ้าบ้านได้เนี่ย ลำบากท่านแล้ว น้องเราสงสารท่านพี่ซะจริงๆเลย ท่านยังดูไม่จริงใจพอนะ <laughs> ท่านจงใจทำพลาดให้กับเจ้าวายร้ายนั่น ข้าทำอะไรไม่ได้นอกจากดูท่านหลอกตัวเองนะ <laughs> ท่านหญิงเหลียนพูดถูก เจ้าเป็นกระจกที่สะท้อนความคิดของผู้ใหญ่ แต่เจ้ายังเด็กเกินไป เจ้าไม่สามารถที่จะเก็บซ่อนความคิดนั้นได้ อย่างตอนเนี้ย ท่านพ่อที่เคยกลัวศิษย์พี่กู้หาน และเจ้าที่เรียกเขาว่าเจ้าวายร้ายมาตลอด ข้าไม่ได้กลัวเขานะ ท่านคิดว่าเขาไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าข้าเรียกเขาว่าเจ้าวายร้ายน่ะ เขาแค่จำเป็นไม่อยากสนใจเท่านั้นแหละ นั่นก็เพราะว่าเขาเห็นข้าเป็นเด็ก และพอจะอดทนได้ ยังไงก็เถอะนะ เด็กที่เป็นราชวงศ์ไม่ได้ไร้เดียงสาและมีความคิดอ่านที่ธรรมดาเหมือนคนที่เขาคิดสักหน่อย แต่เจ้าพูดจาเหมือนเด็กไร้เดียงสาเลยนี่นะ ป๊ะ นี่ท่านคิดว่าเขาทำกับข้าเหมือนว่าข้าเป็นเด็กนั่นเหรอ เขาแค่อดทนเพื่อข้าเท่านั้นแหละ ท่านไม่ได้เข้าข้างตัวเองไปหน่อยหรือไง ข้าจะไม่เตะก้นท่านหรอกนะ ถ้าท่านได้รับการเคารพอย่างที่ท่านคิดนะ เอ้ย เจ้าคงจะได้พูดกับศพแต่แล้วล่ะ ถ้าเขาไม่แสดงถึงความเมตตานะ แต่ฮูหยินเหลียนเป็นผู้หญิงที่มีปฏิกิริยาตอบโต้กลับได้ดีจริงๆ นางเป็นคนแบบเดียวกับท่านคู่หานเลยล่ะ แล้วตอนเนี้ยข้าต้องทำยังไงข้าก็แค่อยากจะล้อเล่นไปเรื่อยแต่ข้าคิดว่าตอนเนี้ยข้ากำลังตกหลุมรักนางก็ให้แล้วละ ท่านอย่ามาแย่งกับข้าน่ะนางเป็นของข้าต่างหากล่ะ ฮัชิ เจ้าเป็นอะไรไปหรือหรือว่าเจ้าเป็นหวัด ข้าไม่ได้เป็นอะไรบางทีอาจมีคนกำลังนินทาข้าก็ได้หลิงตังบอกข้าว่าเจ้าไปจัดการธุระบางอย่างเจ้าจัดการมันเรียบร้อยแล้วหรือ ยังเลยข้าได้รับจดหมายจากท่านอาจารย์และจะรีบจัดหาคนไปดูแลเรื่องนี้แต่ข้ายังไม่พบที่อยู่ของพวกเขาเนี่ยสิ เจ้ากำลังหาใครงั้นหรือ ตัวปัญหายังไงล่ะ คริงคริง ตัวปัญหาใหญ่เลยล่ะ ที่นี่ใช่เมืองที่สามีของข้าอยู่ใช่ไหม ก็ได้รับมันหรือยัง ได้รับแล้วขอรับอืมดีมาก แต่เวลาจัดการเหรียญป้านเสียแล้ว ทุกอย่างรับมาหมดแล้วเจ้าค่ะนายหญิงดีมากถ้างั้นเราก็ไปกันเถอะ เจ้ากำลังจะไปไหนหรือป้านเสีย ฉันเพิ่งจะได้รับภารกิจการทำคลอดในเมืองข้างๆนี่แหละแล้วจะกลับมาพรุ่งนี้ตอนสายๆนะ เมืองข้างๆหรือเจ้าต้องไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอ ช้าก่อนสักหน่อยได้ไหมข้าจะเสร็จธุระพรุ่งนี้แล้วค่อยไปด้วยกัน คงไม่ได้หรอกมันจะกดดันข้ามากเกินไปน่ะแล้วพรุ่งนี้มันอาจจะสายเกินไปด้วย อืม ก็ได้พาคุณไปกับเจ้าด้วยนะข้าจะไม่ได้ต้องเป็นห่วงเจ้ามากนะ ได้สิ ยากจึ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 ก ทำไมเจ้าถึงได้มากับข้าด้วยล่ะ เฮ้เพราะข้าเป็นผู้มีฝีมือด้านวรยุทธ์ยังไงล่ะท่านคู่หาจะได้ไม่ต้องห่วงมากนะถ้าข้ามากับเจ้าด้วยนะ ถ้าเช่นนั้นก็ขอขอบพระคุณท่านอ๋องอย่างยิ่งเจ้าค่ะไม่เป็นไรหรอกเออองค์ชายอะไรกันฟังดูแล้วห่างเหินซะจริงเรียกข้าว่าอยู่หมิงก็ได้นะ ข้าเป็นเพียงหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาไม่กล้าเรียกท่านด้วยชื่อเจ้าค่ะและอีกอย่างเราก็ไม่ได้สนิทกันด้วยซ้ำ ปัง คำพูดเจ้าจังหาน้ำใจข้าจริงเชียว ที่จริงเจ้าสามารถอยู่ใกล้ข้าได้เท่าที่เจ้าต้องการเลยนะ เข้าใจแล้วหลิงตัง เจ้าค่ะนายหญิง ฟิวเอ๊ะเอ๊ะ หมายความว่าไงเจ้าไม่ห่วงข้าเหรอว่าข้าจะกระเด็นออกจากรถม้าไปนะ ทำไมข้าต้องห่วงด้วยในเมื่อข้าเชื่อว่าท่านเป็นผู้มีวรยุทธ์ที่เยี่ยมที่สุดยังไงล่ะ เออก็จริงค่ะฟิวระวังฟุบเอ๊ะ เราถูกโจมตีเป้ายินไปกับเจ้าข้าจะรีบตามไปหลังจัดการกับพวกนักฆ่าได้เจ้าค่ะ ต้องขออภัยด้วยพวกเจ้าคงต้องอยู่อยู่ที่นี่แล้วล่ะ ยาก จะไม่เป็นไรหรือทิ้งเขาไว้ข้างหลังแบบนี้นะ ไม่มีปัญหาห่องซางกวนมีวรยุทธ์สูงมากบวกกับถ้าเขาเปิดเผยฐานะจะมีใครกล้าทำร้ายก็กันล่ะ ข้าเกรงว่าตอนนี้เราควรจะกังวลเรื่องทางเรามากกว่าฟิว นายหญิงนั่งดีๆนะเจ้าคะฟิบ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  ท่านจำไม่ผิดแล้วก็ถนนเส้นนี้อยู่ใกล้กับหน้าผาหรือว่าพวกมันจะ แล้วจะทำยังไงกันดีล่ะทีนี้ ท่านซางกวนได้โปรดตามมาให้ทันทีเถอะ ข้าบอกพวกเขาว่าข้าเป็นใครไปแล้วแต่พวกนี้ก็ยังเข้ามาโจมตีข้าเรื่อยๆรู้สึกเหมือนมีเป้าหมายเพื่อไม่ให้ข้าไปไหน ไม่นะ หลีกไปพ้นทางของข้าปัง เราจะตามไปไหม คงไม่ต้องหรอกตอนนี้พวกเขาน่าจะทำสำเร็จแล้วล่ะ ฟิวฟิวเอ๊ะ ม้าหายไปแล้วหรือว่าพวกมันหนีไปพร้อมกับม้าด้วยงั้นเหรอ บ้าจริงขอให้ปลอดภัยด้วยเถอะฮูหยิน นั่นมัน นายหญิงเหลียน นายหญิง ท่านอ๋องซางกวน หลีกทางให้ข้าเดี๋ยวนี้ยากฝึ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 ก หยุดก่อนซะข้าจัดการนางเอง ขอรับ ข้ามศพข้าไปก่อนเถอะฟิวฝีมือดีใช้ได้นี่สาวน้อยแต่เจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถปกป้องนายหญิงของเจ้าด้วยสิ่งนั้นเหรอคริก เจ้าได้เดียงสาเกินไปแล้ว <laughs> ฟิว นายหญิงระวัง ฟุบ อ้า <laughs> หลิงตังบ้าเอ้ยข้าไม่สามารถเปิดใช้งานระบบต่อหน้าพวกเขาได้ข้าทำยังไงดีล่ะ พวกเจ้าเป็นใครกันแน่ทำไมถึงต้องการที่จะฆ่าข้าล่ะ เจ้าอยากรู้เหรอไปถามกับโยมบาลก็แล้วกันฟิวอะ <coughs> ฝีมือใคร ท่านกู้หานเชื่อใจให้ข้าปกป้องนางให้ปลอดภัย หากข้าปกป้องนางไม่ได้ไม่ใช่แค่ที่ทำให้ท่านกู้หานต้องผิดหวัง แต่รวมถึงเกียรติของตระกูลซางกวนด้วย ถ้านั่นเป็นสิ่งที่เจ้าต้องการแล้วก็ <laughs> แสดงให้ข้าเห็น เจ้าจะช่วยนางได้ยังไงฝ่าบาทพลึก เอะ ฟิว นายหญิงนายหญิง ข้าจะตายอีกแล้วเหรอ ข้าขอโทษนะกู้หาน อย่าห่วงไปเลย ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าตายเด็ดขาดเพราะข้ากลับมาแล้วป้านเสีย <laughs> ท่านสางกวนได้ฝากคำพูดถึงพวกที่มาก่อนหน้านี้ว่า ว่า เขาจะลงไปข้างล่างหน้าผาเพื่อตามหาของของนายหญิง นายหญิงเหรอฟุบ พูดต่อสิ ดวงตาของนายท่าน โอ้ไม่นะนายท่านถูกวิญญาณฉีครอบงำเอ๊ะดูเหมือนว่าข้าจะมาทันเวลานะ ท่านผู้เฒ่าสั่งให้ข้านำยามาให้ท่านสามี นางเป็นใครน่ะ ฟิวฟิว นางอยู่ที่ไหนนะ แล้วข้าจะไปบอกกับท่านคู่หานยังไงถ้าหาร่างของนางไม่พบน่ะ นางอยู่ที่นั่น นางเป็น ยังหายใจอยู่หรือ ทำไมนางไม่ได้รับบาดเจ็บเลยจากการตกหน้าผา หรือว่านางตกลงมาตรงกิ่งไม้พอดี ถึงแม้ว่านางจะตกลงมาจากกิ่งไม้ทำไมนางถึงไม่มีรอยขีดข่วนเลยล่ะ ช่างมันก่อนเถอะ ข้าควรพานางไปโรงพยาบาลที่ใกล้ๆและถามท่านอาจารย์กู้หานเกี่ยวกับเรื่องนี้ ข้าละสงสัยจริงๆว่าเขาทนได้ยังไง ฟุบ นายท่านท่านตื่นแล้ว ใครอนุญาตให้เจ้าเข้าใกล้ค่ะ ขอไปขอรับนายท่านข้าแค่ตื่นเต้นมากไป นายท่านแจ้งจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนที่ฉันจะหมดสติไปนะ ก่อนที่ข้าจะหมดสติหรือข้าอยู่ที่ไหนเหตุใดข้าถึงอยู่ที่นี่ล่ะ เราอยู่ในแคว้นเฉียวหยัวท่านเคยอยู่ที่นี่มาก่อนเพื่อทำธุระบางอย่างนายท่านกำลังจะกลายร่างที่เมื่อตอนเกิดเรื่องเมื่อวานนี้ข้าน้อยไม่มีทางเลือกแต่ข้าน้อยได้ยากระจัดความโศกเศร้าทางจิตใจให้แก่ท่าน ยากระจัดความโศกเศร้าทางจิตใจยาที่ทำให้หัวหน้าคนแรกของหุบเขาเหยาหยุนสำหรับปรมาจารย์ของกลุ่มลัทธิหมี่จง ปรมาจารย์ลัทธิหมี่จงทุกคนฝึกฝนวิธีลับที่ช่วยเพิ่มกำลังภายในได้อย่างรวดเร็วแต่มันก็สามารถทำให้พวกเขาเข้าสู่การกลายร่างที่ได้อย่างง่ายดายเนื่องจากอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหัน ผู้ที่ฝึกตนจะไม่สามารถผ่านพ้นไปได้จนกระทั่งเขาได้ลืมสาเหตุของอารมณ์เปลี่ยนไปโดยการกินยาขจัดความโศกเศร้าทางจิตใจและเขาต้องกินยานี้จนกระทั่งในที่สุดเขาก็จะเชี่ยวชาญวิธีการ ข้าไม่มีทางเลือกอื่นแต่ตอนนี้นายท่านได้ลืมทุกอย่างเกี่ยวกับนายหญิงไปแล้ว มันไม่ใช่สิ่งที่หญิงคนใดต้องการเลย นายท่านขอโทษที่พูดแบบนั้นแต่นายท่านยังจำได้ไหม สามีท่านตื่นแล้วหรือ ท่านหมดสติไปตลอดทั้งคืนทำให้ข้ากังวลแทบตายโชคดีที่อดีตท่านผู้นำบอกให้ข้านำยามาด้วยไม่อย่างนั้นข้าเองก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เจ้าเรียกข้าว่าสามีงั้นเหรออืมใช่ข้าขอโทษที่ทำให้เจ้าอารมณ์เสียนะทำให้เจ้าต้องใช้ยากระจัดความโศกเศร้าทางจิตใจทำให้ลืมข้าชั่วขณะหนึ่งแต่ข้าแน่ใจว่า ตานจริงพานางออกไปจากที่นี่สสามี ได้ขอรับนายท่าน ได้โปรดเถอะแม่นางเฮ้ยก็ได้ข้าจะปล่อยให้เจ้าอยู่ในความสงบดูแลตัวเองด้วยล่ะสามี ลาก่อนขอรับแม่นางเฉียน ฟุบ ดูเหมือนเจ้าจะลืมไปว่าผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ในมือข้านะ ถ้าเจ้าไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นกับนาง เจ้าก็รู้ดีว่าจะไม่ควรพูดอะไร แล้วก็นะเรียกข้าว่านายหญิงเหมือนที่เจ้าเคยเรียกด้วย ฮี ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของข้าถ้าข้าจะเหลียวใจมากกว่านี้แล้วก็